กินข้าวเช้านำกันค่ะ ตำบักแตงมื้อนี้จ้า แซ่บๆ ครูกุ๊กใช้วิธีการสับเอาเด้ ตำบักแตงกินกับลวกผักหวานแซ่บๆ คนอีหยังก็จะมักหายมักขาดแท้ค่ะ ลวกผักหวาน จ้ำแจ่วลงไป เมนูบ้านๆ เฮาแซ่บแซ่บ เนี่ยค่ะ เห็นปลาแดกอีกแล้วจ้า ปลาแดก ปลาแดก จีกก่อนจ้ะ จีกก่อน ปลาแดกก็เฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อนี่ พุ้น มั่นใจในการกินได้เลยค่ะ เพราะว่าเฮ็ดเอาเอง ทุกขั้นตอน เอาเกล็ดเอาหยังก็ออกแล้วเรียบร้อย จ้ำก่อนค่ะ จ้ำก่อนเด้อ ลวกผักหวานก็อ่อนสวยรวย แซ่บๆ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน ยังทันอยู่เด้อ กินง่ายๆ ค่ะ เป็นยาระบายให้เฮานำเด้อค่ะเด้อ ขับถ่ายก็ง่ายๆ จ้ำแจ่วลงไป แฮงม่วนแฮงแซ่บเด้อค่ะ เข้ากัน เข้ากัน มื้อนี้ผักหวานสดค่ะ สดแฮง ยายเขียวเก็บมาจากต้นให้ใหม่ๆ เลย แซ่บ แซ่บอีกแล้ว ตำบักแตงได้ เฮาตำแบบใดคะ อันนี้ครูกุ๊กสับเอาเด้อค่ะนี่ สับเอา สับหันหน้าเด้อค่ะนี่ มันก็เลยเป็นชิ้นลูกเต๋าน้อยๆ บ่อยากพากย์ค่ะ กินยามใดแซ่บทุกคำ ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆ ผักก็เก็บสดๆ ตำบักแตงก็ตำใหม่ๆ แซ่บ ลองกินปลาแดกเบิ่งเด้อค่ะ ปลาแดก ปลาแดกก็แซ่บค่ะ จีกเป็นตอนไปแล้วค่ะ มักฮ้ายมักคักก็แม่นปลาแดกนี่ล่ะจ้ะ สาเหตุที่มักบ่คะ เฮ็ดกินเองเด้ จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว ผักม้วนค่ะม้วน ผักหวานเพิ่นแหมค่ะ บ่ได้เด็ดหยังออกเลยค่ะ บ่ได้เด็ดก้านเด็ดหยังออกเลย อ่อน มัน หวาน หอม แซ่บ ปลาแดกเป็นตอนแล้วจ้ะ เบิดแล้ว มา มาค่ะ คำสุดท้าย คำสุดท้าย กินนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ จ้า